เป็นเจ้าแรกเลยอ่ะ
ที่อยุธยามีที่นี่ที่เดียวครับ
โอ้มาทำมาตั้งแต่ปีสี่สี่อะค่ะยี่สิบปี นี่เวียดนามมาชอบมาก
ส่งไป ครั้งละห้าร้อยกระปุกถึงพันเราก็ต้องตักตักตักห้าร้อยถึงพันกระปุกทุกๆเกือบเกือบเกือบทุกอาทิตย์นะครับ
แต่ตอนนี้ไม่ได้ อ๋อรสชาติไม่เหมือนใครเลยค่ะ ถ้าคุณมาชิมคุณก็รู้ว่าจะไม่เหมือนใคร ทั้งทั้งในอยุธยาเนี่ยไม่มีค่ะ มีเจ้าเดียว
รสนี้นะครับรสนี้นะครับ
เนี่ยปลาย่างรสเนี้ยทั้งประเทศมีเจ้าเดียว ถ้าใครไปทานที่ไหนได้รสนี้นะ ให้ฟรี น้ำปลาหวานป้าม่วยจ้า ทั้งหมดมันน้ำปลาสองหรือเปล่าคะ เป็นกะปิสองนะคะ ราคามะม่วงมันมีขึ้นมีลง กระปุกเท่ากันค่ะ
ใช่ครับกระปุกเท่าเดิมครับมีห้ารสครับ ห้ารส น้ำปลาหวานกุ้งพิเศษแล้วก็มีกะปิสดกะปิหวานกะปิแห้งแล้วก็น้ำปลาหวานปลาย่างครับ
สี่ร้อยเจ็ดสิบ มีตามนั้นเลยห้าห้าสูตรเลยโอ้มาทำมาตั้งแต่ ปีสี่สี่อะค่ะ ปีนี้หกสี่ยี่สิบปี
สี่ยี่สิบ ยี่สิบ
เขาติดต่อมาตั้งแต่ปีตั้งแต่ปีอะไรอะห้า ห้าห้าหลังน้ำท่วมพอดี
ก็มีแบบเขาไปซื้อกินในห้างแล้วเมื่อก่อนเราตอนนี้เราก็ยังขายอยู่บิ๊กซีกับกับท็อปครับก็เขาไปกินแล้วเขาก็เจอเขาก็โทรโทรพอเห็นช่วงนี้ก็โทรมาถามเชิญเข้ารายการอะไรเงี้ยครับ
เห็นเข้าตั้งแต่เข้าบิ๊กซีตั้งแต่ยังไม่มีน้ำปลาหวานเลยนะบิ๊กซีกับท็อปอ่ะ
ใช่
เป็นเจ้าแรกเลยเหรอ
ก็เข้า
ใช่ใช่ใช่ที่อยุธยามีที่นี่ที่เดียวครับ
ใช่ ที่ยามีที่เดียวค่ะ
ครับแต่ถ้าในกรุงเทพก็จะมีตามท็อปและบิ๊กซีครับ
บางสาขาด้วย
บางสาขาใช่บางสาขา
ใช่ครับบางสาขาครับ มีอย.ครับแล้วก็โอท็อปสี่ดาวครับ
ใช่เขาจะสำรวจโรงงาน คิดของเราเองค่ะ ครั้งแรกทำอย่างเดียวกุ้งเนี่ยค่ะ
อันนี้คือต้นจังหวัดแรกเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็มาค่อยๆคิดเป็นกะปิแล้วก็มาเป็นปลาย่างของเราเด็ดที่รสชาติรสชาติจะไม่มีเหมือนใครถ้าคุณมาชิมคุณก็รู้ว่าจะไม่เหมือนใคร ทั้งทั้งในอยุธยาเนี่ยไม่มีค่ะมีเจ้าเดียว
ประกัน
แล้วยิ่งปลาย่างนี่นะคะ ทั้งประเทศมีเจ้าเดียวไม่ใช่ในอยุธยามีเจ้าเดียวนะ
รสนี้นะครับรสนี้นะครับ
เนี่ยปลาย่างรสนี้ทั้งประเทศมีเจ้าเดียวถ้าใครไปทานที่ไหนได้รสนี้นะ ให้ฟรี
<laughs>
เก็บได้เดือนหนึ่งค่ะไม่ต้องเข้าตู้เย็นเพราะเราต้องเทสแล้วเราถึงจะขออย.ได้
ใส่ตู้เย็นก็หกเดือนนะครับขั้นต่ำ <laughs> แต่ว่าถ้าจะให้ถนอมในนานๆหน่อยก็ควรที่จะตักแบ่ง
ถ้าถ้าตู้เย็นจะได้หกเดือน ห้าเดือนหกเดือน นี่เวียดนามมาชอบมากตอนแต่ตอนนี้เขาปิดไง
ส่งไป ครั้งละห้าร้อยกระปุกถึงพัน
เวียดนามมาเอา
ใช่
จ้ะแต่ตอนนี้ไม่ได้
เราก็ต้องตักตักตักห้าร้อยถึงพันกระปุกทุกๆเกือบทุกเกือบเกือบทุกอาทิตย์นะครับ อยู่ที่เนี่ยครับบ้านสร้างนะครับ ตรงตรงหัวโค้งเลยติดติดกับร้านจักรบุญสมพาณิชย์ หรือถ้าเข้า Google Map ก็พิมพ์น้ำปลาหวานป้าม่วยได้ครับ ก็มาตามเส้นทางได้เลยแปดโมงเช้าถึงห้าหกโมงเย็นใช่ครับ
หกโมงเย็น
ทุกวันครับไม่มีวันหยุด
ทุกวันค่ะ น้ำปลาหวานป้าม่วยจ้า